ไปแล้ว ดูความเร็วเดินได้แค่ไหน เดินได้ไหมกินได้ไหมเครื่องสั่นไหมเราปรับความเร็ว อ๋อเดิน
ขนาดเดินที่ปรับได้เลยเหรอฮะ
ได้
โอ้เอาจริงเลยเหรอ
เล่นความเร็วได้ถ้ามันกินลิ่มกินได้ก็ไปเรื่อยๆครับเดินได้ถ้าไม้หนักอย่างเงี้ยต้องมีลิ่มช่วย ลิ่มตีช่วยไม่ให้มันหนีไม้ มีลิ่มช่วย มีลิ่มช่วย มันหมุนจนกว่ามันจะไปถึงตำแหน่ง center ศูนย์กลาง อันนี้สุดแล้วนะ มันคือมาไม่สุด
ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวดีจะมัน เอาอะไรนะ
stopper ออกก็ได้ถ้าพี่จะเดินต่อ นี่แต่มันแตกแล้วไงมันแตกแล้วไง โอเคยกเลยครับ
ยกให้ใจเย็น ยกคือเอาออกเลยเหรอ
เอาออกเลยครับเอาถอยไม้ออกไปเลยถอยไม้ออกไป
อ้าวช่วยกันนิดหน่อย
มันหนาหนูอ่ะ
5 นิ้วครับ
คืออันนี้เราจะเอาปีกจะเอาชิ้นใหญ่
ใช่
ทำอะไร
ใช่ใช่แล้วแต่พี่เลยคือพี่อยากได้แบบไหนก็พี่ก็ ไม่ใช่มาเย็นครับพี่มาตั้งแต่เที่ยงแล้ว